เนี่ยต้นมันก็สูง แตกยอดได้สวยงามครับนี่ครับปลูกบนดินลูกรังคือเราซื้อดินลูกรังมาถมแบบสูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับนี่ครับต้นอายุมันไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ขึ้นได้สวยจริงๆครับถ้าต้นยอดมันหักนะครับมันจะหยุดการเติบโตเลยนะครับนี่ครับต้นมันจะอยู่แบบนี้ครับมันจะไม่โตขึ้นข้างบน
สวัสดีครับ อ่าน้องสวัสดีค่ะแล้วกันคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้อะบนดินลูกรังนะครับผมปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ต้นมันสูงพอสมควรเลยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนได้นะครับต้นข้างหลังนี่เองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับปลูกทุเรียนบนดินลูกรังนะครับว่าผลตอบรับมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันโตดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
นี่ไงต้นทุเรียน ที่ปลูกไว้ประมาณไม่ถึงหนึ่งปีนะต้นนี้เนี่ยครับ ผมปลูกไว้ไม่ถึงหนึ่งปีนะตอนนี้สูงประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณสองเมตรได้นะครับเพราะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าตอนนี้มันมันตอนนี้มันมันสูงเลยหัวหัวผมไปเยอะมากๆแล้วครับตอนนี้นี่ครับเปรียบเทียบกับนาโนนะครับนาโนร้อยร้อยสิบนะครับ นาโนสูงร้อยสิบ เนี่ยต้นมันก็สูง แตกยอดได้สวยงามครับนี่ครับปลูกบนดินลูกรังซึ่งเป็นดินที่ถมใหม่นะครับถมคือเราซื้อดินลูกรังมาถมแบบสูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับนี่ครับ นี่ดูจากระดับนะครับระดับของพื้นเดิมนะครับนี่พื้นเดิม พื้นดินนาเดิมนะครับเนี่ยผมถมถมขึ้นมาแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนไว้นะครับนี่ครับสูงกว่านาโนมากนะครับ สูงขึ้นเยอะมาก มันเจริญเติบโตดีมากนะครับปุ๋ยที่ผมใส่ก็จะมีพวกขี้ไก่นะครับแล้วก็สิบห้าสิบห้าพวกนี้ใส่นานๆสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเน้นขี้ไก่นะครับผมว่าประมาณสองเม็ดน่าจะได้นะครับ นี่ครับ ต้นสวยมากนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับผมปลูกไว้ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ผมปลูกไว้ปีหกห้านี่แหละครับนี่ตอนนี้ถ่ายเดือนธันวานะครับต้นอายุมันไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ขึ้นได้สวยจริงๆครับสิ่งสำคัญเลยนะครับต้นทุเรียน ที่ผมปลูกมานะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับ ยอดของมันนะครับอย่าให้หักเด็ดขาดนะครับ อย่าให้หักเด็ดขาดเลยครับยอดตรงนี้นะครับถ้าต้นยอดมันหักนะครับมันจะหยุดการเติบโตเลยนะครับ มันหยุดไปเลยนะครับที่ผมเจอนะครับก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับคือเราเราควรรักษายอดของมันไว้ให้ดีมากๆเลยนะครับดูแลยอดของมันให้ดี อย่าให้หักหรือไปเด็ดมันทิ้งโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ยอดมันหัก มันหักโดยผมไม่แน่ใจมันโดนอะไรมันหักนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เลยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้นะครับแต่นี่ครับการเติบโตมันต่างกันมากๆเลยเนี่ยเทียบกับนาโนสูงร้อยสิบเนี่ยครับ อ่า มันมันหยุดการเติบโตของมันไปเลยนะครับมันมันหยุดการแทงยอดขึ้นข้างบนไปเลยนะครับเพราะยอดมันหักนั่นเองนะครับนี่ครับยอดยอดตรงนี้ครับ ยอดตรงนี้มันหักไปนะครับ มันเลยทำให้มันไม่สามารถแทง ยอดขึ้นเพื่อไต่ความสูงขึ้นไปได้อีกแล้วนะครับ หรือว่าอนาคตมันอาจจะมีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับต้นมันจะอยู่แบบนี้ครับมันจะไม่โตขึ้นข้างบน มันจะออกข้าง มันเลยเห็นความแตกต่างของต้นเมื่อกี้กับต้นนี้เลยนะครับ อายุของมันก็คือตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีนะครับ ประมาณต้นปีหน้าก็จะครบหนึ่งปี แต่ว่ายอดของมันมันหายไปนะครับ มันเลยไม่สามารถโตขึ้นข้างบนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกเพิ่มอีกนะครับ บนดินลูกรังที่เราถมแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยดินลูกรังที่ผมถมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถมเพิ่มด้านหลังนะครับ แล้วก็ปลูกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ปลูกทุเรียนเพิ่มไปอีก เราชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถมดินตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนเข้าไปอีกนะครับ เอาต้นฝรั่งพวกนี้ออกมาเลย แล้วก็ถมดินลูกรังให้สูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับ แล้วเราก็จะปลูกทุเรียนกันใช่ไหมนาโน ใช่ ให้นาโนกินเลยสูงเลย พื้นที่ตรงเนี้ยผมคาดว่าได้ประมาณสักสิบถึงสิบห้าต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเมื่อผมถมดินแล้วก็ปลูกแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ ผมพาไปชมต้นทุเรียนแล้วนะครับ เมื่อกี้ทั้งสองต้นเลย มันมีความต่างกันมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะโน
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย